สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีชาว เอฟ ซี บ้านสวนสุขอุ้มทุกท่านนะครับวันนี้เราจะพามาดู ซุ้ม นะครับที่ ใครๆนะครับนะหรือสวนไหนนั้นยัง ไม่เคยทำนะครับนะยังไม่มีแนวคิดนะครับวันนี้ นะครับจะพา ทุกท่านมาดูซุ้มหรือ อุโมงค์ถั่วฝักยาวนะครับนะถั่วฝักยาว นะครับที่ทาง บ้านสวนของเรานั้นได้ กำลังทดลองนะครับนะกำลังทดลองทำ ขึ้นมานะครับนะเพราะว่า ถั่วฝักยาวนะครับนะเขาจะ มี ความสูงนะครับนะเขาเป็น ไม้ที่เป็นไม้เลื้อยนะครับนะเพราะนั้น นะครับก็จะ ไม่แตกต่างไปจากบวบนะครับนะไปจากบวบ นะครับนะถ้าเราทำ ซุ้มให้เขาเลื้อยนะครับทำอุโมงค์ให้เขาเลื้อย เขาก็จะเลื้อยไปยาวๆนะครับนะเหมือนกันนะครับแล้วก็ ผลผลิตนะที่เขาให้ก็จะ ดกกว่า บวบนะครับนะเพราะนั้นก็วันนี้นะครับนะจะพาทุกท่านมาดู นะครับก็นี่เลยนะครับนะเขาเราก็ แต่ถึงเวลานะครับเราก็ต้อง ตกแต่งนะครับนะตกแต่งเขาด้วยนะครับนะให้เขาเลื้อย นะโดยที่เราพันไปตาม เชือกตะข่ายนะครับนะเป็นตะข่ายสีขาวนะครับนะเราก็มีการ มาตกแต่งทุกเช้าทุกเย็นนะครับ นะก็ถามว่า มันเหนื่อยไหมนะครับนะกับพื้นที่แค่นี้นะครับนะเรา อ่าผมคิดว่ามันไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับเราตื่นมาสักประมาณตี สี่ตีห้านะครับนะแล้วก็ เข้ามาทำนะครับเพราะว่า อากาศช่วงนี้ร้อนมากนะครับนะกลางวัน นะเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะแต่ เราจะทำงานได้ช่วงเช้านะครับตี สี่ นะครับนะจนถึงประมาณ สามโมงเช้านะครับนะเราก็เริ่มรู้สึกว่าจะร้อนแล้วนะครับนะก็ ช่วงเวลากลางวันเราก็พักผ่อนนะครับนะเรา จะไม่ฝืนตัวเองนะครับนะจะไม่ฝืนตัวเองนะครับแล้วก็ พอแดดร่มลมตกนะครับนะประมาณสัก ทุกวันนี้ก็สิบหกนาฬิกาก็ยังร้อนนะครับนะก็ประมาณสักสิบหกนาฬิกาเราก็ เริ่มลง ลงงานนะครับเริ่มลงงานอีกทีก็ไปไปจนถึงประมาณสักสองทุ่มนะครับนะก็ แล้วแต่งานนะครับนะถ้าเราเหนื่อยเราก็พักนะครับนะเราไม่ ไม่ต้องไปฝืนตัวเองนะครับนะเพราะว่าอากาศทุกวันนี้นะครับ สุขภาพของเรานั้นต้องมา อันดับแรกเลยนะครับนะต้องมาอันดับแรกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝาก ทุกท่านนะครับเวลาทำงานก็อย่าไปฝืนนะครับ นะยิ่งช่วงณทุกวันนี้นะครับนะก็มี กีฬาตำบลเกือบทุกตำบลนะครับนะ ก็เห็น พากันเล่นเอาจริงเอาจังนะครับนะก็ ตรงนี้ก็ฝากนะครับนะดูแลสุขภาพด้วยนะครับนะนี่ดูนะครับ นะความยาวนะครับนะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนเลยนะครับนะก็ ถ้าเกิดลักษณะนะครับนะถ้าเขาพันกันอย่างนี้ นะครับนะเราต้อง นะครับนะเราต้อง มาจัดทรงให้เขานะครับนะจัดทรงให้เขานะเพราะว่า ถ้าเราไม่จัดทรงให้เขาเขาก็จะหงิกจะงอ นะครับนะจะหงิกจะงอนะครับนี่ก็คือ เทคนิคของการ ปลูกถั่วฝักยาวนะครับนะแล้วก็ ถ้ากรณีที่ มันมีดอกนะครับนะดอกติดที่ปลายนะครับนะถ้าดอกติดที่ปลายก็ ถ้าเรามีเวลาก็ให้เราเอา เอาดอกนะครับดอกแห้งๆออกนะครับเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเราไม่เอาดอกแห้งๆออกเนี่ยนะครับอย่างเช่นอย่างนี้ นะครับนะอย่างเช่นอย่างนี้นี่นะครับนะกรณีถ้าเราไม่เอาออกเอาออกเนี่ยนะครับ นะตรงปลายของเขาจะเรียวนะครับนะตรงปลายจะเรียวหรือ บางทีถ้ามีหนอนนะครับนะมีหนอนอยู่ใน ในดอกแห้งๆตัวนี้นี่นะครับนะเขาก็จะ กัดกินปลายนะครับทำให้ ถั่วฝักยาวของเรานั้นนี่ นะครับนะตรงปลายนี่จะเรียวนะครับไม่สวย นะครับนะเพราะว่า เรา ไม่ใช้สาร เคมีนะครับนะเรา นี่นะครับนะก็ถ้าดอกแห้งๆอย่างนี้เราก็ต้องเอาออก นะครับเพื่อไม่ให้ปลายมันเรียว นั่นเองนะครับนะนี่ก็คือเทคนิคของการ ปลูกถั่วฝักยาวนะครับหลายคนก็บอกว่า ปลูกเสร็จแล้ว เอาไปขายที่ไหนนะครับนะก็ ขายที่นี่แหละนะครับนะขายที่นี่ นะครับมาไม่พอไม่พอขายนะครับตอนนี้ก็ ทุกคนก็ถามหาอยู่นะครับแต่ว่าเรา ผลิตไม่ทันนะครับนะเราผลิตไม่ทันนะครับนะอย่างนี้ก็เราก็ แต่งนะครับนะเราก็ต้องแต่ง แต่งเพื่อให้เขา นะครับเลื้อยไปตาม อุโมงค์นะครับนะไปตามอุโมงค์ที่เราทำไว้นั่นเอง นะครับนะตะข่ายตัวนี้ก็มีความยาวอยู่ที่ อ่าสองเมตรห้าสิบนะครับนะที่เราทำ เพิ่มขึ้นมาจากจากความสูง นะครับนะจากความสูงของของตรงตรงจุดนี้ขึ้นมานะครับ นะที่สามเมตร นะครับนะสามเมตรแล้วก็ โค้งนะครับมามาฝั่งทางนี้อีกนะครับนะโดยเราใช้ เสาไม้ไผ่นะครับในการปักแล้วก็ใช้ เชือกไนล่อนนะครับนะขึงออกมานะนี่ก็ สามารถที่จะ ทำเป็นอุโมงค์ได้นั่นเองนะครับนะทำเป็นอุโมงค์ได้ นะก็ ใครที่ ต้องการมาดูนะครับมาศึกษาดูงานนะครับนะก็สามารถมาได้ที่ บ้านสวนสุขอุ้มของเรานะครับนะตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้านะครับนะหมู่ที่สามบ้านอามุยตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับนะก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับนะพร้อมที่จะ แลกเปลี่ยน เรียนรู้กันนะครับในแนวเกษตรผสมผสานนะครับนะเพราะว่า เกษตรนั้นจะไม่มีสูตรตายตัวนะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่นั้น ก็ จะมีภูมิประเทศไม่เหมือนกันนะครับนะเราก็ สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปสั้นๆนะครับนะที่ฝาก ให้ท่านผู้ชมนั้นได้ มาดูอีกวิธีหนึ่งที่ทาง บ้านสวนสุขอุ้มของเรานั้นนะครับได้ ทดลองทำขึ้นมานั่นก็คืออุโมงค์ ถั่วฝักยาวนั่นเองนะครับนะก็ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ